สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวหนองคายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับ เช้าของการกักตัวมื้อที่สี่นะครับเนาะมื้อนี้ก็ ลุกเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้อง ลุกเฮ็ดกับข้าวครับ ย่างหมาครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเด้อครับ มื้อนี้ครับเฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้าครับตื่นเช้าๆย่างไก่พี่น้อง นี่ครับ ย่างไก่ครับผม ย่างไก่ว่าสิย่างไก่ตำบักแตงนะครับเนาะ มื้อนี้ ไฟกำลังเดือดเลยพี่น้อง โอ้ ย่างไก่ตำแตงนะครับเนาะยามมื้อเช้า กักตัวทุ่งทุ่งนาโฮมสเตย์นี่ครับ นี่ครับ กำลังเหลืองๆงามๆพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างนอกด้วยครับเป็นแนวใด เบิ่งเด็กน้อยนางรอครับยามใดแม่สิมาส่งเขาเนาะนางรอครับพี่น้องเบิ่งดู <laughs> นี่ครับ เด็กน้อยนางรอคนมาส่งเขา เมื่อไหร่จะมานะ
ดำ
ยายจ๋าแม่จ๋าเมื่อไหร่จะมาส่งข้าวหนูนะ ดำ
ดำ
<laughs> หนูหิวข้าวเดี๋ยว เหมือนกับเด็กน้อยนางรอ คนมาส่งเขา หิวเขาครับพี่น้อง เอ้ยเบิ่งเอาเลยครับ <laughs> ได้ลูกอะหิวข้าวบ่ลูก ฮะ หิวข้าวบ่รอยายมาส่งข้าวบ่ <laughs> รอยายมาส่งข้าวครับ อืม ยามรอยายมาส่งข้าวก็เป็นแต่อีตวนเถอะลูก หิวข้าวติ <laughs> ยายก็มาส่งดอก นั่งหันละลูก มื้อนี้อากาศ บ่อนนี่ปานใดครับพี่น้อง บ่ร้อนครับ อากาศเย็นๆครับมื้อนี้ ย่างไก่วันนี้ ย่างไก่ตำแตงครับ เอาเพชรบ่เธอ
อืม
หึ
กลางกลาง
เพชร เพชรอยู่บ่ทำนี่ ฮะ
พอแล้วโอ้ ตอนให้กินแล้วนั่งไห้เลยบอก
ตักออกบ่ซั่น
นะ
เอาตามบ่ละเอียดเนาะ ไม่ติดโควิด ผลเป็นลบ
จะเม็ดนะ
เอามักนาวให้นำหน่อยค่ะ
ไง
อยู่ในตะกร้า
หอนอยู่ว่าแกงเห็ดนะ
ห้องเราเรามีไฟอยู่ไหม
ใช่เหรอ
ฮะ
เขาบอกเขาบอกว่าใส่ตู้เย็นเนาะ
โอ้บ่เห็นลืม อูมามิใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บแม่นบ่ หวาย
นะ เป็นน้ำแบบจังนะ เครื่องนี้มันเจ็บแบบ
เห็นบ่เห็นตอนเทบ่
เห็นจ้ะ
โอ้ย เดี๋ยวจวดจวดบ่เธอ มันจะได้หายวะ นี่ครับอาหารเช้านี่พี่น้องโอ้ย ตำแตงครับ ตำแตง ย่างไก่อันนี้พิเศษครับ แกงเห็ดนะครับเนาะนี่ แกงเห็ดแกงเห็ดร่วมเนาะเธอเนาะ แกงเห็ดร่วมแม่ไปเก็บมาเมื่อวานครับ กำลังควน นี่ครับอาหารมื้อนี้ ในวันกักตัวครับพี่น้อง มากินข้าวต้มกัน ตำแตงคิดแต่แซ่บดีเนาะ
ว่าหยังก็ กินข้าวกับหยัง
มากินข้าว ก้อยงัวก้อยงัว <laughs> เออพี่น้องเอ้ยกินข้าวมานะ ก้อยงัวอยู่ไหน <laughs> ตำหมึกแตงก็ ไม่กินข้าวใช่ แกงให้กระแซ่บๆไปเนาะ เดี๋ยว โควิดใช่ สิพาไปหาไปอยู่บ่
โควิดซ่า
บ่แล้ว
กักตัวแล้ว
กักตัวแล้วไง ไปพาไปหาไปให้ไปบ่โอ้คุณพ่อเขาบอกให้ไปหาปลา
บ่ ไปไปสะดุดต่อลมมัน
อืม ไก่ก็แซ่บๆเลย ฝีมือ สุดยอดอ่ะ แซ่บปะ โอ้ผู้ใดหนึ่งเขาแซ่บจ้ะ เมื่อเนาะ ปุ๋ยจำปุ๋ยพี่น้องเลย น้องไม่กินเข่าด้วยครับเด้อ เช้านี้อะ กับเขาครับ มีสองสามอย่างครับ ตำหมักแตงแกงเห็ด ปิ้งไก่ กับม่วง มา ตามมา ได้แล้ว
ด่าด่าใช้ด่าด่าเลย ให้บักดำหลายแท้ บักลงพันหน่อยๆเดียว พอแล้ว
ตัดข้อขาดเด้อสูเด้อ น่าน่า ไก่กระไรเนาะ แซ่บบ่ครับ ฮะ
แซ่บค่ะ
บ่วัดดีบ่สวัสดีครับบ่ ฮะ
กินอยู่
กินยัง ขอบคุณครับเอ้ยกินแกงเห็ดมักหลายบ่แกงเห็ด อืม นี่เนาะครับพ้นท้องครับ ถ้ามากักตัวพี่น้องเอ้ย ผลออกว่าเป็นแน่แต่ก็บอกพี่น้องดีๆด้วย ฮะผลตรวจว่าอย่างไรก่อน ผลตรวจว่าอย่างไรก่อน
ปกติ
อืมผลตรวจเป็นลบว่ะบอกกันได้ไหม
ปกติคุณเป็นโควิด
อืม ผลตรวจออกมาแล้วพี่น้องบ่ได้เป็นนะครับโควิดแต่กักตัวคือเก่าครับให้มันครบสิบสี่มื้อครับผม นี่ละ กินเฮ็ดกินเองได้วันนี้ กับเขาบ่ได้มาส่งบ่อยได้วันนี้ หิวอะไรก็ทำกินเองเด้อ นะครับโอ้ยมันกินแกงเฮ็ดสิเบิดแล้วพี่น้อง
ยังยังมีเชฟอยู่
อืมเชฟ
เราจะกลัวทำไมเราไม่เชฟอยู่
<laughs> ก็ทำไมมีเชฟบ่ เชฟมาแต่ไสก่อน
ส่งตรงมาจากอิสราเอล
โอ้เชฟส่งตรงมาจากอิสราเอล อืมเดี๋ยวแซ่บขึ้นก็ได้ เอากินข้าวซะครับซ้ำเนียเนาะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมมื้อนี้ก็กักตัวเป็นมื้อที่สี่แล้วครับเดี๋ยวพามากินข้าวแซ่บๆครับผม กินข้าวแซ่บๆมื้อนี้บรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศครึมๆครับครึมฟ้าครึมฝนนะครับเนาะ ฝนก็ปล่อยๆลงจักหน่อยครับพี่น้องนี่แหละครับ บรรยากาศอัน กักตัวนะครับเนาะอยู่บ้านนอกต่างจังหวัดครับผลก็ออกมาเป็นลบนะครับเนาะบ่ติดนะครับเนาะก็ตรวจโรคเสร็จแล้วก็หมอก็ ส่งไอ้ใบรับรองแพทย์มาให้ว่าบ่ติดนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศ ยามมื้อเช้านะครับเนาะเป็นแนวนี้ครับกินเช้าเช้า เฮ็ดกินเองก็ข้าวเช้าเฮ็ดกินเองนึ่งข้าวกินเอง เฮ็ดกับข้าวกินเองเบิดซุอย่างพี่น้องเหลือแต่กับข้าวบางอย่างที่ว่า มัน คนท้องอยากกินจังซี่นะแม่ก็สิเฮ็ด มาส่งให้จังซี่นะ อย่างแกงเห็ดจังซี่เมื่อวานเราก็เอามาส่งให้นะครับเนาะ ก็แซ่บๆครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมกักตัวกักตัวถ้าให้เลือกกักตัวอยู่กับในห้อง อยู่ในห้องแบบว่าอยู่โรงแรมกับอยู่ทุ่งนานี่ผมเลือกอยู่ทุ่งนาเลยพี่น้องเพราะว่าทุ่งนามันก็ยังว่า พื้นที่มันก็ยังกว้างเนาะครับเนาะกว้างบ่ได้ว่าจำกัดอยู่แค่ห้องแคบๆสี่เหลี่ยมเนาะอันนี้เพิ่นขึงเชือกก็จริงอยู่ครับขึงเชือก บ่ให้ไปหาบ้านเพิ่นแล้วก็บ่ให้ออกมาคอกงัวเพิ่นนะครับเนาะแต่ว่าแถบฝั่งนี้ก็มีพื้นที่กว้างจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ออกมาชายคาจั่งซี้ให้มานั่งเล่นยามมื้อแลงสิมันก็โอเคนะครับบรรยากาศมันก็สิดูดีดูดีกว่าอยู่ในห้องเนาะในห้องมันแคบๆเนาะ มีแต่ลุกลุกขึ้นแล้วก็ ย่างอ้อมห้องมันพื้นที่มันบ่ค่อยกว้างปานใดอันนี้ก็ยังว่ามีบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนามี บรรยากาศวิวสวยๆนะครับเนาะสดชื่นสดชื่นรับลมเย็นๆ พัดมา ความหอมกลิ่น หอมกลิ่นดินหอมกลิ่นใบข้าวใช่ไหมพี่น้องเนาะมันก็โอเคนะครับสูดบรรยากาศบริสุทธิ์นะครับ มันก็โอเคกว่า มันก็โอเคกว่าอยู่อ่าในห้องสี่เหลี่ยมนะครับเนาะ ถึงแม้เราบ่เป็นโควิดเราก็กักตัวให้ครบสิบสี่มื้อนะครับเนาะ ดีกว่า มันเอาเชื้อไปแพร่ให้ผู้อื่นนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหนองคายก็สิขอลำลาไปส่ำนี้ครับก็สิพยายามเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับการอยู่การกินนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ออกไปไสบ่ได้นะครับเนาะ ครับผมออกไปไสบ่ได้ ก็สิอยู่ส่ำนี้นะครับเนาะ ว่าสิลงไปเก็บผักบุ้งมาผัดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อยู่ในสานี่ครับผักบุ้งมาผัดแซ่บๆอยู่ บรรยากาศทางหลังครึมๆเนาะพี่น้องเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มีโอกาสก็สิถ่ายเกี่ยวกับการหาอยู่หากินเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวหนองคายก็ขอลำลาไปส่ำนี้ครับอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะครับคลิปนี้บ่าวหนองคายลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บรรยากาศตอนเช้าครับผมโอ้ยเข่าครับ